ทำเอาใครหลายๆคนถึงกับเซอร์ไพรส์ในความรักต่างวัยและต่างขั้วระหว่างสาวใสสไตล์ทอมบอยแก้วจริญญาหนึ่งในสมาชิกวงเฟย์ฟางแก้วที่ออกมายอมรับว่าตอนนี้สนิทที่สุดกับพระเอกหนุ่มคาสโนวาป้องณวัฒน์ซึ่งนอกจากทั้งคู่จะมีอายุห่างกันถึง 13 ปีแล้วยังมีประเด็นชวนสงสัยว่าคู่นี้เขาไป spark กันตอนไหนค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราก็เจอกันตามงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกันก็มีแค่นั้นแหละค่ะก็คือตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ค่ะก็เหมือนกับว่าสนิทก็สนิทกับพี่เขาที่สุดแล้วตอนนี้ค่ะก็หลายคนก็คงมองว่าแบบอายุเราต่างกันนะแต่ว่าก็ความจริงก็ไม่มีปัญหาค่ะก็คุยกันรู้เรื่อง ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ถึงกับเข้าออกบ้านขนาดนั้นคือก็แค่แบบ มาส่งเราแล้วก็เจอคุณพ่อคุณแม่ก็แค่ไหว้กันตามมารยาทเท่านั้นเองพี่เขาก็เป็นคนน่ารักด้วยแล้วก็แบบคือเขาก็โตแล้วก็สอนเราได้แบบอะไรหลายๆอย่างด้วย
ถึงในใจจะยอมรับว่าแอบหวั่นเกี่ยวกับข่าวความเจ้าชู้ของพระเอกรุ่นพี่แต่ก็ขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าซึ่งหลายคนก็คงจะลุ้นว่าสุดท้ายแล้วคู่นี้จะลงเอยอย่างไรเพราะถ้าเปิดทำเนียบดูประวัติสาวๆของป้องณวัฒน์หนุ่มคนนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคาสโนวาตัวพ่อที่มีข่าวกับสาวๆมาแล้วนับไม่ถ้วน สาวๆส่วนมากที่ป้องมีข่าวด้วยมักจะเกิดจากการได้ร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นโดนัทมนัสนันที่ได้ร่วมงานกันในหนังเรื่องมะหมาภาค 2 ครีมเปรมสินีที่มีข่าวกิ๊กกันเพราะได้มาถ่ายรายการร่วมกันแต่สุดท้ายฝ่ายหญิงก็ออกมาเฉลยว่าป้องคือเพื่อนมากกว่า 10 ปีแล้วรวมถึงนางเอกรุ่นเล็กเบชนิดาภาก็มีข่าวกับป้องเพราะอยู่ค่ายเดียวกันหรือแม้แต่นางเอกตัวแม่อ้ำพัชราภาก็เกือบมีลุ้นเพราะเล่นละครเรื่องในรอยรักนั่นเองนอกจากนางเอกกับข่าวกิ๊กนอกจอแล้วป้องณวัฒน์ยังเคยมีข่าวไปเที่ยวหัวหินกับซาร่ามาลากุลดินเนอร์กับเอมมี่มรกตและตามรับส่งแซมมี่บันทิตาแต่เจ้าตัวก็ไม่เคยออกมายอมรับว่ากำลังกิ๊กกับใคร ความมีเสน่ห์ของป้องยังไม่หมดตอนนี้เจ้าตัวยังขึ้นแท่นพระเอกฮอตในเมืองจีนหลังละครหลายเรื่องไปฉายในแดนมังกรถึงขนาดแฟนคลับอาหมวยรวมตัวบินมาให้กำลังใจกันถึงเมืองไทยเลยทีเดียว ทั้งหมดทั้งมวลนี้บ่งบอกว่าป้องณวัฒน์ไม่ใช่แค่พระเอกที่หล่อแต่ยังเจ้าเสน่ห์ซึ่งถ้าสาวแก้วคิดจะถอดเขี้ยวเล็บแล้วก็คงต้องเสี่ยงกันหน่อยละค่ะ
ก็เพราะฉันหลงทางหลงอยู่กลางใจของเธอ อยู่ไหนก็ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ ตกหลุมมาเธอ